ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับเกม HELLDIVERS สอง นะ ซึ่งวิดีโอตัวนี้อาจจะเป็นวิดีโอโบนัสพิเศษที่ผมทำออกมานะ เพราะว่าหลังจากที่ตัวเกม HELLDIVERS สอง ได้ทำการปล่อย patch ใหม่ออกมาเนี่ย เราได้มีการ nerf ในส่วนของปืน railgun นะ ก็ทำให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าไม่รู้วิธีจัดการกับพวกศัตรูประเภทเกราะนะครับ เพราะว่าปกติอาวุธที่เจาะเกราะได้ดีที่สุดใน patch ก่อนหน้านี้จะเป็นปืน railgun นะ ซึ่งศัตรูที่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะรำคาญมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือเจ้า Charger นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจอันดับหนึ่งของประชาธิปไตยเลยก็ว่าได้นะสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็เป็นเทปพิเศษสำหรับเจ้า Charger โดยเฉพาะเลยนะครับ จะมีวิธีจัดการกับมันยังไงก็เชิญไปรับชมกันเลยนะ ก็สำหรับวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่ได้ผลมากที่สุดนะครับ ก็คือการใช้ปืน anti tank นะครับ หรือว่า expandable anti tank เนี่ยในการจัดการกับเจ้า Charger ตัวนี้นะ ซึ่งสำหรับปืน anti tank เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันมีพลังทำลายล้างที่สูงนะ แต่ข้อด้อยของมันเนี่ยคือการที่มันยิงได้นัดเดียวแล้วมันก็โยนโยนปืนทิ้งนะ เป็นแบบใช้แล้วทิ้งประมาณแหละ ซึ่งการจัดการกับมันเนี่ยก็คือให้เราเล็งไปที่ส่วนขาของมันนะครับ จะเป็นขาซ้ายหรือขาขวาก็ได้นะ ให้ทำการยิงอัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วมันจะทำการเปิดจุดอ่อนของมันออกมา พอมันเปิดจุดอ่อนของมันออกมาเนี่ยเป็นขาเหลืองๆเนี่ย ให้เราทำการกรอกกระสุนเข้าไปเลยนะครับ ในไม่ช้าเดี๋ยวมันก็ตายเองนะ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดเจอ Charger มากกว่า สองตัวเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่อย่างน้อยก็สามารถจัดการมันได้ในเวลาไม่นานมากนะครับ ส่วนวิธีต่อไปเนี่ยอาจจะใช้อุปกรณ์ที่เลเวลสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือปืน autocannon นะ ซึ่งเจ้า autocannon เนี่ยมันไม่สามารถยิงเจ้า Charger แบบตรงๆได้อยู่แล้วนะ ให้เราทำการล่อมันมานะครับ แล้วก็พอมันหันหลังให้เราเนี่ยให้เรายิงไประหว่างข้อต่อขาของมันนะ อันนี้อาจจะต้องใช้ความแม่นสูงนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็สามารถจัดการได้มันอย่างมีประสิทธิภาพนะ ยิงยิงไปเพียงแค่ไม่กี่นัดนะครับ ประมาณ สองถึงสี่ นัด ถ้าเกิดแม่นมากๆเนี่ยเราอาจจะใช้แค่สองนัดก็สามารถล้มเจ้า Charger ได้แล้วนะครับส่วนวิธีสังเกตเนี่ยว่าเรายิงโดนหรือไม่โดนเนี่ยให้เราสังเกตตรงระหว่างขามันนะครับ ถ้าเกิดเรายิงโดนเนี่ยมันจะมีสะเก็ดไฟแล้วก็เป็นเหมือนอ่าเหมือนไฟไหม้มันอยู่นะ ก็อันนี้หมายความว่าเรายิงโดนนะครับ แล้วก็ส่วนข้อดีอย่างอื่นของ autocannon เนี่ยมันก็ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ก็คือปืนนี้สามารถใช้พังรังของพวกแมลงได้ หรือว่าจะเป็นฐานทัพของพวกหุ่นยนต์ก็ยังสามารถพังได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกฐานทัพของหุ่นของหุ่นยนต์เนี่ยก็อาจจะต้องหามุมองศาในการยิงนิดหนึ่งนะ ให้กระสุนมันเด้งเข้าไปในฐานของมันนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแนะนำการจัดการกับ Charger นะ แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆของปืน autocannon ด้วยนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะ ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ